ห้องสองร้อยสิบกันนะทุกคน
โอ้ยหนักสองไป
สองร้อยสองร้อยสิบสิบสิบอยู่ทางนี้มั้งสิบสิบอันนี้สิบสี่สิบสองทางนี้เปล่า
อ๋อห้องนี้สองหนึ่งศูนย์
เนี่ย
อืม
อะไรใช่ขอความดูกันนะทุกคนที่พี่ต้นหนาวไหมอื
เอา
ม
นะคุยกับใคร
อืม
เอาเอาอะไรมาเสียเอาพี่ต้นตาจะนอนที่นี่เหรอ
ใช่
โอ้
มาต้าอาบน้ำ
แม่
อืม
สรุปห้องมันว่างไหม
มันไม่ว่าง
ไปคุยกับพ่อเลยแม่
แม่คุยกับพ่อแล้วอุ๊ย
คุย
คุยตอนไหนอีก